ขอขอบคุณผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ค่ะ ที่สละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมในวันนี้นะคะ หลักสูตรการฝึกอบรมในวันนี้นะคะ ชื่อว่าหลักสูตร Upcycling Merchandise นะคะ เปลี่ยนของเหลือใช้ ให้เป็นมูลค่าค่ะ ภายใต้กิจกรรมการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์จากวัสดุเหลือใช้ให้มีมูลค่าเพิ่มนะคะ โครงการยกระดับธุรกิจ SME ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ BCG นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2569 ค่ะ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 นะคะ มกราคม 2569 ค่ะ ณ โรงแรมเจริญธานีนะคะ การฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะ ดำเนินการโดยกลุ่มบริการธุรกิจอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการนะคะ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการค่ะ ให้มีความสามารถในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการให้มีมูลค่าสูงนะคะ ตามแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพ แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ โดยมุ่งเน้นในการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ ผ่านกิจกรรมทั้งบรรยาย แล้วก็เวิร์กช็อปนะคะ จากวิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์ค่ะ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมฝึกอบรมค่ะ สามารถนำความรู้ที่ได้จาก 2 วันนี้นะคะ ไปดำเนิน พัฒนาการในการพัฒนาธุรกิจอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่ง กิจกรรมการฝึกอบรมในวันนี้นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายค่ะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ ทายาทธุรกิจค่ะ บุคลากรในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ วิสาหกิจชุมชนนะคะ แล้วก็บุคลากรบุคคลทั่วไปค่ะ ที่มีความสนใจในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ การอบรมในครั้งนี้ค่ะ จะมีแบ่งออกเป็น 3 โมดูลหลักด้วยกันนะคะ โมดูลแรกก็จะเป็นเรื่องของแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ และการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ โมดูลที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อการหมุนเวียนและการเพิ่มมูลค่าผ่านแบรนด์นะคะ โมดูลสุดท้ายค่ะ ก็เป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติออกแบบ แล้วก็สร้างสรรค์ต้นแบบสินค้า Upcycle นะคะ จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ ซึ่งเนื้อหาการอบรมทั้ง 2 วันค่ะ ครอบคลุมหัวข้อที่สำคัญนะคะ ตัวอย่างเช่น แนวคิดหลักการของเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ โมเดลธุรกิจสร้างสรรค์ค่ะ แนวทางการต่อยอดผลิตภัณฑ์ตามเทรนด์แล้วก็ตลาดในปัจจุบันนะคะ โมเดล กระบวนการคิดในรูปแบบของ Circular Design Thinking นะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะใน ตามแนวเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ รวมถึงนะคะการประยุกต์ใช้ AI ค่ะ ในการนำมาเป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ง่ายขึ้นค่ะ ในการอบรมวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อการหมุนเวียนมาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์เพื่อสร้างสรรค์ศักยภาพให้กับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมอย่างครบด้านนะคะในวันนี้ค่ะเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้เข้าร่วมอบรมค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะนายนพดลอุ่มน้อยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 ค่ะประธานในพิธีกล่าวเปิด การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติก็ดีนะครับหรือว่าการใช้ทรัพยากรต่างๆก็ดีนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการที่ ทำให้ โลกเนี่ยเกิดความร้อนขึ้นมานะครับเรียกว่าโลกร้อนนะครับซึ่งในครั้งนี้นะฮะ เราจะทุกๆท่านเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเพราะว่าทุกคนเนี่ยใช้วัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลาสติกก็ตามใช้ในเรื่องของวัสดุธรรมชาติเช่นไม้อะไรก็ตามนะครับที่มาใช้นะครับพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่สร้างมลพิษก็ตามหรือแล้วก็สร้างในเรื่องของการที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นนะครับในเรื่องของการที่เราเองเราเป็นผู้ประกอบการก็ดีนะครับหรือว่าเป็นผู้วิสาหกิจชุมชนก็ดีนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นผู้ผลิตใช่ไหมครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับว่าเราจะช่วยในเรื่องของสังคมได้ก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยพยายามที่จะ ช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็เป็นสร้างตัวนวัตกรรมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีเรามีนวัตกรรมขึ้นมาฉะนั้นในส่วนสองสิ่งเนี่ยเป็นตัวที่ผนวกกันอย่างเช่นที่ว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้บอกแล้วว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ BCG ก็เรื่องของตัวไซเคิลเป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือเป็นวัสดุเหลือใช้ที่เอามาใช้ในการสร้างมูลค่าเพิ่มเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยหรือว่าที่เราเห็นได้ง่ายๆนะครับก็คือว่าเราเอาพวกน็อตพวกเศษเหล็กพวกอะไรพวกนี้ฮะมาขึ้นเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมครับอันนี้จากของที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเป็นฟันเฟืองอะไรเล็กๆเนี่ยมาต่อเชื่อมกันเนี่ยก็กลายเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นการสร้างมูลค่าขึ้นมาจากสิ่งที่มันจะเหลือใช้มันเหลือทิ้งแล้วอะฮะ ซึ่งต้องเอากลับไปหลอมใหม่ซึ่งในการกลับไปหลอมใหม่เนี่ยก็เกิดเป็นพลังงานขึ้นมาแล้วก็ต้องสร้างในเรื่องของมลพิษขึ้นมาอีกแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัววัสดุพวกนี้นะครับที่เป็นของเหลือใช้เนี่ยแล้วเอากลับมาทำให้เป็นมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นในภาพของการสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับแต่ ในครั้งนี้ในที่เราจะมีการจัดอบรม2วันเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ประกอบการหรือว่าท่านผู้เข้าอบรมเนี่ยฮะก็คงจะทำในเรื่องของการที่มีเศษวัสดุเหลืออยู่นะครับแล้วก็เอากับจะเอามาในที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ไงก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ดีที่มาในครั้งนี้มาอบรมแล้วมาสร้างในเรื่องของการต่อยอดขึ้นมาอีกทีนึงแต่ครั้งนี้เนี่ยในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการออกแบบการสร้างแนวคิดการสร้างนวัตกรรมนะครับผมคิดว่าใน2วันนี้ผมคิดว่าท่านเนี่ยอาจ จะต้องได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของแนวคิดการพัฒนาท่านกลับไปก็ลองไปดูนะครับว่า จะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกับตัวสินค้าที่ท่านมีอยู่นะครับก็ผมรู้สึกก็ ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่วันนี้ได้เข้ามาร่วมแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมให้แล้วก็พัฒนากลุ่มผู้ประกอบการเล็กๆนะครับให้มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะต่อไปเนี่ย ทางกรมส่งเสริมเองนะครับก็มีโครงการต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่จะช่วยผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการพัฒนาต่างๆนะครับไม่ว่าทางด้านการเกษตรก็ตามในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการช่วยในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลก็ตามนะครับผมหวังว่านะครับโอกาสต่อไปนะครับท่านผู้ประกอบการเนี่ยที่มาร่วมในครั้งนี้นะฮะ อาจจะเห็นความสำคัญแล้วก็เอาตัวกิจกรรมนะฮะที่ท่านมีอยู่เนี่ยเข้ามาปรึกษากับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะมีการให้บริการทางด้านเทคโนโลยีการทำกิจกรรมต่างๆนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของการให้เงินทุนหมุนเวียนนะครับในการที่ท่านเนี่ยจะไปต่อยอดตัวกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านวิทยากรนะครับ วันนี้อาจจะมาทั้งสองท่านนะครับก็คือท่านศิวรุณนะครับแสนสุขนะครับแล้วก็ท่านคมกิจนะฮะ ดวงมณีนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบนะครับผลิตภัณฑ์นะครับก็ณวันนี้นะครับก็ได้ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับให้ การดำเนินงานในเรื่องของการจัดอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ท่านผู้ประกอบการ ขอให้อยู่นะครับทั้ง2วันนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับก็ขออนุญาตเปิดการสัมมนาการอบรมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ใกล้ชิดกันหน่อยนะคะบรรยากาศอบอุ่นค่ะ